สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมโดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้น ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ดาวประจำตัวของคุณยังโคจรอยู่ในเรือนการเงิน ในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณยังต้องวุ่นวายหรือว่าต้องโฟกัสการหาเงินหาทองอยู่พอวันที่ ห้า สิงหาคมไปแล้วนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายไปโยกหน้ากับลัคนาราศีเกิด ร่วมกับดาวอังคารอาทิตย์แล้วก็พระเกตุ เนื่องจากดวงของเรานะคะ จะมีดาวไปชุมนุมกันอยู่ในภพสหัชชะ ซึ่งหมายถึงเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมการเดินทาง ตรงนี้ก็เรียกว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพอดาวใหญ่เขาไปโคจรอยู่ในภพสหัชชะนะคะ ถ้าเกิดไม่มีโควิดเข้ามามันก็จะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะต้องไปเดินทางพบปะผู้คน แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีเมถุน คุณอาจจะต้องทำงานแบบออนไลน์ ประชุมแบบออนไลน์กันมากขึ้น ข้อดีของเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนคุณก็จะโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร การปิดการขายต่างๆ การเซ็นสัญญา แล้วก็การเจรจาการพูดคุยนะคะ น่าจะก่อให้เกิดโชคลาภ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นในที่ทำงาน การได้รับความร่วมมือจากหลายคนหลายฝ่ายนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็มันมีความสุขได้ช่วงนี้นะคะ น่าจะมีไอเดียแปลกใหม่ มีงานใหม่ๆให้คุณได้ทดลองทำด้วยนะคะ ดาวอาทิตย์จะเป็นเกษตรอยู่ในภพสหัชชะ แล้วก็จะมีดาวพฤหัสเข้ามาเล็ง ก็เป็นไปได้นะคะ ว่าชาวลัคนาราศีเมถุนมีโอกาสจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ เพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆที่ค่อนข้างจะมีฐานะ มีเกียรติ มีความเป็นไฮโซเข้ามาในช่วงนี้ ยังไงคบไว้คุยไว้นะคะ เพื่อจะได้สานสัมพันธ์นะคะ ต่อยอดได้ในอนาคตถ้าพูดถึงงานในเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ยังสามารถที่จะประคับประคองทำต่อเนื่องไปได้ หลายๆคนคุณก็จะมีกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยหางานให้นะคะ สำหรับคนที่ตกงาน ส่วนคนทำธุรกิจก็จะเริ่มที่จะฟื้นตัว รายได้ก็จะเริ่มที่จะกลับมาในเดือนนี้ หัวหน้าเพื่อนฝูงบริวารก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนก็ยังจัดว่าอยู่ในจุดที่ดีนะคะ ส่วนกระแสเมื่อเทียบกับราศีอื่นๆ เพราะว่าดาวโชคลาภยังโคจรโยกหน้าราศีเกิดนะคะ แล้วก็ในช่วงวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรไปกุมกับดาวลาภะเรียกว่าดาวโชคลาภอยู่ใกล้ตัว อะไรที่ตั้งใจเอาไว้มีเกณฑ์สมหวังนะคะ เป็นช่วงที่มีโชคลาภทางการเงิน มีโอกาสจะได้รับทรัพย์รับเงิน หากต้องการเสี่ยงโชคในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ภาพรวมการเงินนะคะ ถือได้ว่ามั่นคงดีในเดือนสิงหาคมนี้ หากลำบากเดือดร้อนอะไรก็จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้นะคะ แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าการเผลอไปใช้เงินที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้เลยนะคะ ระวังการใช้เงินเกินจำเป็น แล้วก็มันจะส่งผลให้คุณอาจจะหมุนไม่ทันในช่วงปลายเดือนได้ ด้านของความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ดาวคู่ครองตอนนี้โคจรถอยหลังอยู่ในภพสุภะ หลายคู่อาจจะมีเรื่องของการพูดเรื่องเดิมๆ เอาปัญหาเก่าๆมาเป็นประเด็นกัน และดาวพุธในเดือนนี้จะไปโคจรร่วมอยู่กับดาวอังคารทำให้ตัวของคุณเองนะคะ ค่อนข้างที่จะปากไวใจร้อน จนบางทีอาจจะทะเลาะกันได้ง่ายมากขึ้น แต่ก็คืนดีกันได้ไวมากเหมือนกัน เพราะยังไงก็ตามดาวพฤหัสไม่ดี แต่ว่าดาวศุกร์เขาไม่ได้โคจรเสียนะคะ ก็ทำให้โดยรวมแล้วความรักของคุณยังเป็นไปได้ดี อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อย แต่ก็สามารถที่จะเคลียร์ได้นะคะ ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้กลับไปสานสัมพันธ์กับคนเดิมๆด้วยนะคะ คนที่ไม่โสดไม่มีใครนะคะ ให้รอนะคะ รอหลังวันที่ สิบสี่ สิงหาคมจะเป็นช่วงที่ดี ในการที่จะมีคนเข้ามาพูดคุย เข้ามาพบปะทักทาย ซึ่งก็จะมาในรูปแบบความสัมพันธ์แบบเพื่อนก่อนนะคะ ที่จะพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคต จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ